สำหรับใครยังไม่รู้นะคะ อันนี้คือกิ่งทองหลางนะ เมื่อรับกิ่งทองหลางไปนะคะตัดจัดส่งไปให้เนี่ยจะเป็นกิ่งประมาณนี้เนาะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนนะคะ นี่คือเขาเรียกว่าข้อตาของกิ่งทองหลางนะคะ เวลาปักชำเนี่ยให้เอาสังเกตนะคะ ตาของกิ่งทองหลางเนี่ยจะต้องชี้ขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็เอาชำไปในถุงนะคะ ให้ปิดตรงข้อตาสักข้อหรือสองข้อก็ได้นะคะ ใส่ลงไปปุ๊บนะคะ แล้วก็กดดินให้แน่นนิดนึงนะคะ สังสังเกตเนาะ แล้วก็พอดินแน่นเสร็จเราก็เอาถุงเพาะชำเนี่ยไปตั้งไว้ในที่ร่มหรือที่แสงรำไรรดน้ำเช้าเย็นค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงสิบห้า วันเนี่ย ด้านบนจะมีแตกยอดออกมาตรงข้อตานะคะ ทุกๆข้อตาที่เขาสามารถแตกยอดออกมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตนะเขาเรียกว่าข้อตานะคะ แบบนี้นะคะ เวลาเขาแตกแตกกิ่งออกมาเนี่ย แตกยอดอ่อนขึ้นมาเนี่ยจะจะออกตรงบริเวณข้อตานี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน